สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาแกะซองสุ่มกระเป๋าตังค์ Care Bear กันนะทุกคนนี่เลยนะคะ เป็นไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่านะทุกคนดีไซน์ไปเจอเซเว่นหน้าโรงเรียนนะคะ ยี่สิบเก้า บาทนี่เลยทุกคน นี่นะคะมีสีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีส้มนะคะทุกคน อยากได้ทุกสีเลยมาดูกันว่าดีไซน์ได้สีอะไร มาค่ะทุกคนมาแกะกันเลย จะได้สีอะไรมาดูกันทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีไซน์คิดว่าน่าจะเป็นสีเขียวแล้วทุกคน อุ้ย สีฟ้า นะมั่งนะทุกคน อ่ะ ทุกคนสีอะไรอ่ะ สีอะไร สีฟ้าแน่เลย นี่นี่ไงสีฟ้าจริงด้วยทุกคน นี่ได้สีฟ้านะคะ แล้วน้องก็จะมีขนมข้างใน นี่อ่ะทุกคนได้สีฟ้าน่ารักมาก นี่นะคะทุกคนน่ารักมาก ข้างหลังน้องก็จะเป็นนี้นะทุกคน อันนี้นะคะเป็นข้างในไม่น่ารักมากทุกคน ยี่สิบเก้า บาทถือว่าคุ้มนะทุกคน นี่น่ารักมาก เสร็จแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย